วันนี้วันที่ดีใจมากๆนะจริงแล้วเป็นวันที่เหมือนกับฝันเป็นจริงนะเราเขียนเรื่อง telemedicine เราก็เขียนที่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าคนไข้ไม่ต้องเดินทางไปหาหมอแล้วตอนนั้นเป็นเรื่องโควิดด้วยถูกไหมคนถ้าเกิดไม่ต้องไปรวมที่โรงพยาบาลหมออยู่ที่เดียวให้ service คนเป็นพันเป็นหมื่นคนได้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ทำให้วันนี้เป็นความจริงได้ทางทัชนี่ก็มีผลมากๆเลยนะครับ
ตู้ห่วงใย ซึ่งเป็นนวัตกรรมเป็นแนวนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่ให้มีการตรวจรักษาโรค คือหมออยู่ที่หนึ่งคนไข้อยู่ที่หนึ่ง ถ้าหากว่าเราไม่จัดให้เป็นสัดส่วนเนี่ยโอกาสที่หมอกับคนไข้จะได้พบปะพูดคุยกันอย่างสะดวกนั้นเนี่ยคงยาก สปสช.ก็ได้จัดตู้ห่วงใยก็จะมีแพทย์ที่รับโทรศัพท์ เป็นแพทย์ที่มีความรู้หลากหลาย
ดีใจ ร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตเราได้โล่มาจากกระทรวงดีนะครับซึ่งเราใช้เทคโนโลยีไปดู สุขภาพของคนในผ่านรพสตนะครับซึ่งใช้บัตรประชาชนใบเดียวใช้เลขที่สิบสามหลักนั้นเข้ามาดูแลสุขภาพของคนภูเก็ต
การปรึกษาแพทย์แบบเรียลไทม์ Telemedicine สามารถพบแพทย์แบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถปรึกษาแพทย์ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ด้วยข้อดีหลายประการได้แก่ หนึ่ง สะดวกและประหยัดเวลา ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง หรือรอคิวในโรงพยาบาล สอง การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ในพื้นที่ห่างไกล ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ง่ายขึ้น ผ่านเทคโนโลยีการสื่อสาร สาม ระบบเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลจากอุปกรณ์ตรวจสุขภาพ สามารถส่งตรงถึงแพทย์แบบเรียลไทม์ สี่ ประเมินและติดตามอาการได้รวดเร็ว ผู้ป่วยสามารถแสดงอาการ หรืออัปโหลดภาพของอาการ เพื่อให้แพทย์ประเมิน และให้คำแนะนำเบื้องต้น ห้า เหมาะสำหรับการติดตามอาการ ผู้ป่วยที่ต้องการติดตามผลการรักษา หรือตรวจสุขภาพเป็นประจำ สามารถใช้บริการนี้ได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปพบแพทย์ และยังมีแอปพลิเคชัน Touch Good Health ให้กับผู้รับบริการได้ดูผลตรวจสุขภาพอีกด้วย พร้อมระบบ Health Dashboard บริหารและวิเคราะห์ข้อมูล สะดวก รวดเร็ว บริหารจัดการข้อมูลได้อย่างแม่นยำ